น้ำท่วมเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเลยพี่โอ้ย เนี่ยมันน้ำอะไรมัน ทะเลเว้ย ถังขยะไปแล้ว ถังขยะไปแล้วถังขยะ ถังขยะ
โอ้ยมันน่าเกลียดเลยทำไมพี่ไม่เอาอ่ะ
แม่น้ำท่วมสูงเลย โอ้ย
เดี๋ยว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 หัวเขาเดียว ตายละ
โอ้ย
คุณถังขยะเอาโมเป็นบัดเนี่ย
แต่กันละมังมันก็ไม่ได้หายไปไหน
แรงเลยแม่งสาบ ไปหมดเลยป่ะเนี่ย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว สภาพอากาศเด้อครับตอนนี้เด้อ บักปลากซีปลา เอ้ย บักหาเงยแมงสาบ แมงสาบมีพิษ สภาพอากาศตอนนี้ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ รถเล็กไม่สามารถ ไอ้เหี้ยแมลงสาบ
ไม่เรื่องนี้ต้องไปวิ่งไล่เก็บขยะเนี่ยนะ ไม่ใช่หรอกคะมันไม่เป็นแผลไม่อยากให้มันโดนนะ ไม่ขาดแผลต้องไม่ขาด พวกมันมันน่า
โอ้ยแมลงสาบไปกัน โอ้ย เพียงไม้กวาด อู้หู จิมมี่ จิมมี่ โอ้ย ปิวหมดเลย